ท่านได้รับไหมไม่รู้เราได้รับชัวร์
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่าเรากำลังทำบุญทำอะไรดีก็ตามแล้วเราระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ใช่ไหมคือการระลึกถึงท่านการเหมือนอุทิศส่วนกุศลนั่นแหละให้กับครูบาอาจารย์ซึ่งทำได้
เราสบายใจอืม
เป็นสิ่งที่ควรทำด้วยเพราะว่าการที่เคารพไหว้ครูบาอาจารย์หรือพระพุทธเจ้าจริงๆเราเคยพูดถึงเรื่องเลเวลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
การที่เราสมมุติเราไหว้พระพุทธเจ้าคิดว่าสมควรไหมที่เราจะไหว้หัวหมู ไม่ควรเรามีครูบาอาจารย์คนหนึ่งที่เคารพเรา
อืม
เคารพหลวงพ่ออลงกตอย่างเงี้ย
ครับ
เราเอาชานมไข่มุกไปถวายท่านทุกวันสมควรไหม ไม่สมควรเดี๋ยวท่านเป็นเบาหวาน
ไม่ อืม ถูก
ถูกไหม
อืม
เงี้ยต่อให้เป็นพระที่เสียไปแล้วเรามีรูปปั้นตั้งอยู่บนหิ้งปึ้ง
อืม ครับ
เราไหว้หัวหมูก็ไม่ได้เป็ดได้ไหมเป็ดปักกิ่งพิซซ่าเราก็ไม่เห็นท่านจะเอื้อมมือออกมากิน
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นท่านไม่เสพเรื่องเหล่านี้สิ่งที่ทุกคนทุกชนชั้นเสพได้หมดเหมือนกันหมดเลยคือบุญกุศลที่เราอุทิศส่วนกุศลให้
ถูก ครับ ครับ
แม้กระทั่งพระพุทธองค์ก็ตามเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหมเราก็ระลึกถึงท่านได้
แต่ว่าการอย่างที่บอกก็คือเราบูชาเราก็ต้อง ที่สูงสุดก็คือต้องปฏิบัติบูชา
ปฏิบัติบูชาบูชาด้วยใจแล้วก็ทำในสิ่งที่เราทำแล้วก็อุทิศให้กับท่าน
ครับ ใช่ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สมควรที่สุด
ซึ่งบูชามีสองอย่างก็คือหนึ่งอามิสบูชาก็คือการบูชาด้วยการกราบไหว้คือด้วยของธูปเทียน
ด้วยของด้วยอะไรก็ไม่รู้พฤติกรรม
ปฏิบัติบูชาก็คือการบูชาด้วยการนำสิ่งที่คำสอนของพุทธองค์มาปฏิบัติ
ไปทำแล้วมันเกิดผล
เอาไปทำ ถูกต้อง
มันดีที่สุด
ครับผม
บุญทำทานกับสร้างพระองค์ใหญ่แบบไหนดีกว่ากัน
ขึ้นอยู่กับใจการทำบุญทำทานหรือสร้างพระอะไรขึ้นอยู่กับใจ
อืม ใจ
ใจเราเป็นใหญ่ถ้าใจเราทำอะไรแล้วเกิดความบริสุทธิ์ใจทั้งก่อนทำระหว่างทำและหลังทำสบายใจหมดเลยครบองค์ประกอบแล้วรู้สึกดีมากบอกต่อทำทุกอย่างครบองค์ประกอบเพราะฉะนั้นคุณได้บุญ
อืม เขาจะมีคาถาอยู่คาถาหนึ่งว่ามโนปุพังขมามโนเศรษฐามโนมยา
มาก แปลว่า
มนสาม ก็คือทุกอย่างใจเป็นหัวหน้า
ใจเป็นหัวหน้า
ใจประเสริฐที่สุด
ใจประเสริฐที่สุด
และทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจ
ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ
ครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นใจสำคัญที่สุดบางทีเนี่ยอันนี้สมมุติเฉยๆนะคุณกำลังสร้างพระแล้วเกิดมีทิฏฐิมานะว่าโอ้โหนี่ฉันสร้างพระฉันต้องได้บุญใหญ่แน่นอนฉันต้องอย่างงู้นงี้โอ้โหฉันต้องสักชื่อไปด้วยเนี่ยเกิดทิฏฐิมานะไก่คนนึงอ่ะทำบุญให้กับขอทานเดินไป
ใช่ ครับ ชื่อเสียง อ่า ใช่ 5 บาท10 บาท
ให้บาทนึงแล้วแบบใจบริสุทธิ์มากไม่ได้คิดเลยก่อนทำก็ดีระหว่างทำก็ดีหลังทำก็ยังสบายใจอีก
อืม อืม อันนี้บุญเยอะ
อาจจะได้บุญเยอะกว่าการสร้างพระด้วยซ้ำ
ครับ ครับถูกต้อง
ใช่ไหมขึ้นอยู่กับใจ นี่คือว่าเราไปที่ตลาด
เออ
เราเห็นปลาหรือเต่าหรืออะไรก็ตามที่เป็น
แต่ทำ
เออ
สิ่งมีชีวิตแล้วรู้สึกว่าสงสารมากอยากจะช่วยอ่ะอยากจะเหมามาหมดทั้งแผงเลยแล้วเอาไปปล่อยแต่ทำไม่ได้อ่ะไม่มีตังค์หรือไงเงี้
อืม อืม อืม
คิดซ้ำๆวนไป
ย คิดซ้ำๆคราวนี้การที่เราไปเห็นอย่างเงี้ยเกิดเวทนาแล้วเราดันเจือกเป็นทุกข์อีกคือเรากำลังส่งจิตออกนอก
อืม
แล้วเอาความทุกข์มาใส่เราใช่ไหมคือเราทำได้ว่าเราเห็นว่าเวทนาเนาะอยากทำให้ดีขึ้นมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราทำได้แค่ไหนแต่การที่คุณดึงความทุกข์ของทุกอย่างมาใส่ตัวคุณเองอ่ะตอนนี้เป็นทุกข์กับตัวเองแล้วซึ่งไม่ควรของพวกนี้แก้ด้วยการทำภาวนา
อื
รู้เห็นตามความเป็นจริงคุณต้องทำสมถะก่อนทำให้จิตใจกำลังเข้มแข็งจะได้ไม่หวั่นไหวกับเรื่องพวกนี้จนเกินไปเพราะเราไม่สามารถช่วยทุกคนทุกสิ่งมีชีวิตในโลกได้
ม อืม มีสมาธิ ครับ ถูก
เสร็จแล้วคุณก็ไปวิปัสสนาคือรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างสัตว์โลกล้วนมีกรรมเป็นของตัวเขาเองใช่ไหมเราทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำ
ครับ อืม
เนาะ
อ่ะ
สบายใจ
อย่าเดินไปตรงนั้นดีกว่า นะไม่ต้องเห็นเพราะว่ามันแบบมันติดภาพมันติดตาไง
ก็เลี่ยงได้ไงก็แล้วแต่ที่ อันนั้นคือวิธีการแก้ปัญหาแบบโลกโลกไง
อ่า
แต่ในความจริงคนเรามันไม่มีทางเลี่ยงความทุกข์ได้
อืม
เราไม่มีทางเลี่ยงคนไม่ดีได้เราอยู่ในสังคมเนี่ยเรามีคน10คน20คน100คนเนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะคัดเลือกมีแต่กัลยาณมิตรที่ดี
อืม อืม
มันทำไม่ได้
อืม
เราเป็นสัตว์สังคมยังไงก็ตามเราต้องเจอคนที่ดีและไม่ดี
ถูกเป็นของคู่กัน
เป็นของคู่กัน
อืม
โอเคไหม
โอเค
สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่ว่าฉันหลุดละหลีกเลี่ยงจากสังคมฉันไม่ยุ่งกับใครทั้งสิ้นฉันจะอยู่ในที่ของฉัน
ครับ
เป็นไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ถูกไหม ยังไงก็ตามมันต้องพัดพาไปให้เจอคนที่ไม่ดีอยู่จนวันยังค่ำ
ถูกครับ
อืม
ซึ่งอยู่เราทำยังไงใช่ไหมเหมือนกันเหมือนกรณีสมมติเราไปเจอปลาสมมติเราเจอคนไม่ดีเหมือนกันจะฆ่ามันให้ตายเหรอ
อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหม